วันนี้จะมาแนะนำเรื่องการเสียบคอหมึกนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนที่เราหั่นมาเรียบร้อยนะครับ ของเราจะหั่นชิ้น ค่อนข้างใหญ่นะครับ จะเป็นชิ้นแบบนี้เลย เพราะว่า นี่นะครับ ชิ้นก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ มี อันส่วนนี้เขาเรียกว่าเอ็นนะครับเพื่อนๆส่วนไม้ที่ใช้ทางร้านจะขายไม้ละ20 บาทนะครับ ไม้ที่ใช้จะเป็นไม้เบอร์12แบบนี้เลย ส่วนขายไม้ละ10 บาทก็อาจจะเป็นใช้ไม้เบอร์9หรือเบอร์10ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นที่เราเสียบ เสร็จแล้วนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่า มีไซส์ประมาณไหนนี่นะครับ ไม้ละ20 บาทของทางร้านนะครับเพื่อนๆ เราจะเสียบประมาณ3ชิ้นนะครับ แต่ชิ้นค่อนข้างออกใหญ่ นี่นะฮะวิธีการเสียบนะครับ วิธีการเสียบเราก็คือนี่ฮะจะเป็นการเสียบแบบนี้นะครับ ทางร้าน เสียบตามแนว นี่นะครับ ใหม่ๆอาจจะเสียบไม่คล่องนะครับ ต้องระวังมือกันด้วยนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างคล่องแล้วเพราะว่าเสียบมานานแล้วนะครับ ยังไงก็เอาไปฝึก เสียบกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนสงสัย ขั้นตอนการทำก็พิมพ์ได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ว่า ปั่นยังไงให้เด้งหรือว่าล้างยังไงให้หายเค็ม เดี๋ยวเราจะมีเทคนิค แนะนำ ได้นะครับ เพราะว่า เราจะสอนทุกอย่างเลยเกี่ยวกับหมึกติดตามได้เลยนะครับ แม่ลีหมึกย่าง ของแท้ครับ